เคยได้ยินไหมที่มีใครก็บอกว่าตัวเรานั้นคล้ายกับแม่เหล็ก เราจะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาเราได้ ดึงดูดได้ทั้งสิ่งที่ดีๆ และก็สิ่งที่ร้ายๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งโปรแกรมให้ดึงดูดอะไรเข้ามา วิธีการก็คือต้องทำให้ตัวเองเป็นแม่เหล็กชั้นดี จะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้ เพราะยิ่งตัวเราดีขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาได้มากเท่านั้น เช่นเรายิ่งขยันอ่านหนังสือขยันเรียน เราก็จะยิ่งดึงดูดการสอบได้เกรดดีๆหรือจบการศึกษา หรือถ้าเราขยันเข้าพบขยันขายขยันเข้าหาลูกค้า ยอดขายของเราก็จะทะลุเป้า ยิ่งเราขยันฝึกซ้อมกีฬาในที่สุดเราก็จะได้ชัยชนะมาในที่สุด ยิ่งเราพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเท่าไหร่เราจะได้ในสิ่งที่คนเก่งๆเขาได้กัน เช่นจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันสูงขึ้นทรัพย์สินเงินตราหรือฐานะที่เราปรารถนา ดังนั้นถ้าอยากได้อะไรที่ดีกว่าเก่าตัวเราก็ต้องดีกว่าเดิม You are what you deserve เราจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาถ้าเราทำตัวให้คู่ควรค่ากับสิ่งนั้น